ถ้าเกิดคุณนะฮะเป็นคนที่ทำ automation เสร็จแล้วทีเนี้ยผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันไม่ตรงกับองค์กรบริษัท แสดงว่าคุณมีปัญหากับเรื่องวิธีคิด
เราอะทำ SME ใช่ไหมคะ แน่นอนแหละเราไม่อยากใช้คนเยอะมาก ดังนั้นอะไรที่เราทำเองได้เราก็จะทำเอง
คือปกติแค่มานั่งคิดคอนเทนต์แคปชั่นสร้างรูปแต่ละโพสต์เนี่ย ก็ขี้เกียจจะแย่อยู่แล้ว
n8n เหรอคะก่อนมานี่คือแทบจะไม่รู้จักเลย พอเรียนแล้ว เฮ้ย มันเจ๋งมาก ๆ เลย
คือเราแทบไม่ต้องทำอะไรเลย AI อะทำงานให้เราหมดเลย
โอ้โห ต้องบอกว่าเปิดโลกมากนะครับ ได้เทคนิคที่เรียกว่าสามารถที่จะทำให้ระบบ automation ของเราเนี่ยมันว้าวมากขึ้น
พี่พอให้เป็น framework เป็นไฟล์ เป็น document หมดเลย โยนใส่แล้วทำได้เลย
ตอนนี้ก็คือได้เอาไอ้ Brand Cortex ตัวนี้เนี่ยมาเหมือนเป็นมันสมอง กดคลิกเดียวเนี่ยเรามี topic 10 หัวข้อปุ๊บ
ถ้าคนที่ไม่ใช่สาย tech อย่างผมเนี่ยยังทำได้นะครับ คนอื่นก็ต้องทำได้แน่นอน
ก็จริงๆ ก่อนเรียนเนี่ยมาคือความรู้เรื่องเทคโนโลยีนี่คือสูงมากค่ะ ใครที่ไม่เป็นโปรแกรมอะไรเลย แล้วก็โหลดเทคโนโลยีอันนี้มีพร้อมให้หมด แล้วก็จับมือทำจริงๆ
หลังจากเรียนแล้วรู้สึกว่าก็ได้ผลตามที่โฆษณาทุกอย่างเลยค่ะทำได้จริงจากไม่มีความรู้เลย
นี่คือโอกาสครั้งใหญ่ของ SME ตัวเล็กๆ อย่างเราๆนะครับ มาเรียนเนี่ยโคตรคุ้มนะ
happy สุดๆ เลยที่ได้เรียนกับพี่พอ
แนะนำเลยนะครับว่าไม่ควรพลาดคอร์สของพี่พอ